เดี๋ยวครับ ตาย ดูดิ อายเขาไหมเนี่ย เดี๋ยว วันนี้ก็มาเทสใบหลิวกับปลาช่อนนะครับ ก็ได้ผลอยู่นะครับ นี่ครับใบหลิวครับ กับปลาช่อนนะครับไซส์นี้ก็ กัดโดนนะครับกัดแม่นเลยครับไซส์นี้ มีตัวก็เป็นโดนครับกับ ใบหลิว จัดเต็มนะครับ นี่ครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ โอเคครับใบหลิวนะครับจัดเต็มนะครับสุดยอดมากครับ